แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot สายโสดสำหรับสายโสดนะคะ หลังจากนี้เหมือนมีอะไรในการเริ่มต้นใหม่ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่คุณฝ่าฟันมานานในความโสดของคุณกำลังจะผ่อนคลายลงแล้วนะคะ แต่ว่าคุณจะต้องทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนมากขึ้นนะ เติมเต็มตัวเองมีความสุขให้มากกว่านี้ เชื่อในเส้นทางของตัวเองและบางครั้ง อย่าฟังเสียงคนอื่นมากกว่าเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ ไม่งั้นอาจจะนกได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่า เป็นช่วงเวลาทองของคุณที่ถ้าหากคุณลงมือทำอย่างชัดเจนพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีความสุขกับชีวิต คุณสามารถที่จะเสกสรรสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณได้ดังใจปรารถนาเลยทีเดียว อยากได้แฟนก็ให้ได้แฟน อยากได้เงินก็ให้ได้เงิน อยากได้เส้นทางชีวิตก็ขอให้ค้นพบนะคะ และหากต้องการดูดวงส่วนตัวทักทายกันมาได้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ